สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 4 มีนาคมนะฮะ ต้องขออภัยกับเพื่อนๆที่ติดตามบิ๊กจอร์สทั้ง 2 ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook นะครับเมื่อวานนี้ไส้แตกทั้งคู่นะฮะโอ้โห ช่วงนี้บิ๊กจอร์สขาลงจริงๆนะฮะต้องขออภัยจริงๆนะกลับขออภัยด้วยนะครับ มาดูช่อง YouTube ของบิ๊กจอร์สนะครับเมื่อวานนี้บิ๊กจอร์สให้ ตัวนี้ไปครับ นี่ครับเรอัลเบติสนะฮะพบลาโยนะฮะสูงแรกไปนะครับจบ 0-0 นะครับไส้แตกฮะโดนครับ โอ้โหน่าเหลือเชื่อนะครับเมื่อวานนี้ หน้า Facebook Big George ตัวนี้ครับอรัญญาสปอร์นะฮะ เรามาดูกันครับ นี่ครับเหมือนกันเลยครับ โอ้โหครึ่งแรก 0-0 ครึ่งหลัง 1-1 นี่ครับ โอ้โหเหลือเชื่อนะฮะ ต้องขออภัยกลับขออภัยจริงๆนะเมื่อวานนี้สำหรับคนที่ตามบิ๊กจอร์สนะฮะ เอาใหม่ครับวันนี้บิ๊กจอร์สมีทีเด็ดแก้ตัวของ บิ๊กจอร์สมาแนะนำเพื่อนๆ หนึ่งตัวก่อนนะครับ เป็นบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะฮะนี่ครับ คู่ระหว่าง FC โคเปนเฮเกนนะครับอันดับ1จากฝูงนะครับเจ้าบ้านพบกับแลนเดอร์อันดับ6ทีมเยือนนะฮะคู่นี้เตะกันเวลา 2:00 นนะครับ คู่นี้บิ๊กจอร์สนะครับ เราดูสถิติก่อนดีกว่าครับสถิติของ2ทีมนี้กันก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะฮะครึ่งแรก 1-0 ครึ่งแรก 0-1 นะฮะครึ่งหลัง 0-2 โคเปนเฮเกนชนะนะฮะ วันนี้โคเปนเฮเกนเจ้าบ้านเหมือนเดิมครับ10นัดหลังสุดของเขานั้นชนะ9เสมอ1ครับไม่เคยแพ้ใครนะฮะ ก็มีสูงแรกทั้งหมด10เกมเลยนะครับ10มี10ครับครึ่งแรกมีสกอร์หมดครับ และเรามาดูทีมเยือนนะทีมเยือน นี่ครับแลนเดอร์นะฮะ10นัดหลังสุดของเขานั้นชนะ3เสมอ2แพ้5เกมนะครับมีสูงแรกทั้งหมด9เกมครับมีเกมเดียวนะครับที่เสมอ 0-0 นะครับคู่นี้นะครับ เป็นบอล อย่างว่าครับครึ่งแรกก็เข้าแรกกันแล้วครับ บิ๊กจอร์เลือกกดสูงแรกนะครับในราคา1ลูกนะฮะ แล้วก็ย้ำ 5-10 นาทีนี้ย้ำ 0.75 ไปครับถ้ายังไม่มีสกอร์นะฮะ บิ๊กจอร์คิดว่าครึ่งแรก1เม็ดน่าจะมีนะครับ โอกาสมีนะฮะ และบิ๊กจอร์ขอแนะนำกลุ่มนะครับกลุ่มกดบอลสดนะฮะ กลุ่มนี้ครับ นี่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบางมีนเหมยลี่เจดาวพี่เป็ดป๋าเงียมหลายคนครับให้ทีเด็ดบอลนี่ครับพี่เป็ดส่งทีเด็ดบอลเจดาวส่งมานะฮะ นี่ครับ กดบอลสดกันทั้งคืนครับดูครับ 2:00 ยังกดกันอยู่เลยฮะ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มนี้ของ Big j o s นะครับ แอดไลน์มาครับไลน์ Big j o s อยู่ท้ายคลิปนะครับ ไลน์ Big j o s ก็ JOSS_88 นะครับไลน์ส่วนตัว Big j o s แอดไลน์มาครับ เข้ากลุ่มฟรีนะฮะสำหรับวันนี้ Big j o s ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Big j o s ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ